ว่าซองหมายถึง
ซองหมายถึงปราสาท
ปราสาทค่ะปราสาทเขาบอกว่าสำหรับหมู่บ้านนี้ก็คือจะเป็นหมู่บ้านที่ปัจจุบันนี้มีคนอาศัยอยู่จริงๆค่ะแล้วก็ยังอาศัยอยู่ด้วยนะคะในตอนนี้นะคะแต่ถ้าเกิดตามประวัติความเป็นมาดั้งเดิมก็คือมีมากว่า600ปีก่อนแล้วก็จากนั้นก็คือเขาบอกเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีปราสาทใหญ่ตั้งอยู่ที่นี่นะคะ
เมื่อ 600
ประวัติของหมู่บ้านเนี่ยมันเพิ่งจะสร้างประมาณ100ปีค่ะ
ปี
ถ้าเป็นในตัวของหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ค่ะถ้าเกิดเราได้ดูที่หมู่บ้านเก่าตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บมันก็เหมือนกับเราได้ย้อนอดีตกลับไปเมื่อในสมัยก่อนของเจจูค่ะก็เขาบอกว่า สำหรับบ้านที่เป็นหลังๆอะค่ะเขาบอกว่ามี เขาบอกว่าสำหรับบ้านทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณแถวนี้ค่ะมีทั้งหมดประมาณกว่า 500หลังค่ะซึ่งเราอาจจะไม่มีเวลา
บ้านส่วนใหญ่จะสร้างเตี้ยๆนะครับกำแพงสูง เพื่อกัน
มากพอที่จะดูครบทั้ง500หลังเพราะฉะนั้นเขาอาจจะพาเราดูแค่หลังเด็ดๆแค่ประมาณ1หลังนะคะแล้วก็พอเราดูใน1หลังอย่างที่หมวยอธิบายคือมันก็จะคือทุกๆหลังจะเหมือนกันค่ะแล้วหลังจากที่เราชมเสร็จเรียบร้อยเขาจะมีเวลาให้เราเดินถ่ายรูปได้นะคะเขาขออนุญาตแค่อธิบายให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
พายุ
ก็คือสำหรับเกาะเซจูนะคะก็คือจะมี3สิ่ง3อย่างที่บอกไปแล้วนะคะที่มีเยอะๆเหมือนหยินหยางอะไรประมาณนี้ค่ะมีกับไม่มี3อย่าง ถ้าเกิดว่าใส่อันเนี้ยครบ3อันก็คือไม่มีคนอยู่ค่ะ ไม่มีคนอยู่ในบ้านแทนว่าปิดประตู ถ้าเกิดเหลือ2อันก็คือเดี๋ยวอาจจะไปธุระแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา ค่ะ อ๋อถ้าเกิดมีอันเดียวอันนี้หมายความว่าข้างในบ้านอาจจะมีแค่เด็กอยู่อย่างเดียวอะค่ะแล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาจะกลับมาก็ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาเห็นเครื่องหมายอันเดียวก็ให้ดูช่วยกันดูเด็ก ค่ะ
자, 소리 てください。
เขาบอกว่าถ้าอย่างนี้คือในบ้านเนี่ยมีคนอยู่ค่ะก็เข้ามาได้
아니다。
นี่คือข้อกหมูเซจูมีถ้ำด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล ตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นห้องน้ำของคนเชจูค่ะแล้วคนเชจูจะเข้าห้องน้ำคือจะมาอื้อตรงนี้ค่ะอื้อ เสร็จแล้วหมูก็จะมากินอื้อของคนเชจูอีกทีหนึ่งค่ะแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยไปกินหมูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าเป็นของดัง
อ๋อ ดีว่ะ
จริงค่ะเขาบอกนี่เอง
ดีว่ะ ไม่น่ากินเหม็นที่ไหน
สงสัยถึงอร่อย
꼼꼼하게
อ๋อตรงนี้เป็นที่อึ
ก็เขาบอกว่าพอดีน้องมานั่งตรงนี้ค่ะเขาก็เลยคิดว่าจะมาอึ
เลยมองไม่เห็น
고래가 있죠. 고래 못 대고 아찌 있게 아찌 있게 一生懸命追いやりながら。
ก็จะเป็นเหมือนกับเวลาที่เขาจะเรียกให้กินอาหารหรือให้มาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาจะใช้ไม้อันเนี้ยเป็นตัว control นะคะ
แล้วเวลาเขาถกผ้าถุงตรงนี้แล้วคนไม่เห็นเหรอมันอยู่หน้าบ้านพอดี
เหมือนเมืองจีนแหละพี่ ธรรมดาอยู่แล้ว
เหมือนเมืองจีนใช่ เนี่ยช่องอึ
เนี่ยค่ะเขาคิดว่าเป็นอาหารไงเขาก็มา เขาบอกว่าเมื่อในสมัยก่อนก็คือเป็นแบบนี้สภาพแบบนี้เลยค่ะ
แล้วตกลง อ๋อ
ก็คือบอกว่าที่เขาจะตักน้ำก็คือเขาจะต้องแบกไอ้เจ้าเนี่ยแบกเจ้าเรียกไหแล้วกันเนาะแบกไหอะค่ะไปหาน้ำนะคะ
อ๋อตักน้
จากแหล่งน้ำแล้วก็เอากลับมานะคะ ว่าคนที่จะทำหน้าที่ในการแบกน้ำนะคะ ก็คือผู้หญิงค่ะ ก็เขาบอกว่าจะเริ่มทำงานนะคะ ตั้งแต่7 ขวบค่ะ ผู้หญิงเด็กผู้หญิง7 ขวบ
昔제주와男は仕事し。
สำหรับในบริเวณในบ้านนะคะเราอาจจะเห็นว่าสิ่งของต่างๆมันดูทันสมัยขึ้นนะคะสาเหตุเนื่องจากว่าคนที่อยู่ในปัจจุบันก็คือเป็นคนยุคใหม่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เลยกลายเป็นของใหม่ๆทั้งหมดค่ะ
の代わり。
มาด
うん、窓。
เขาบอกอันนี้คือหน้าต่างค่ะ
อ๋อหน้าต่าง
บานหน้าต่าง
자
โอเคบ้านเราก็ใช้อย่างเงี้ย หน้าต่างที่ไหนวะนี่มันประตูชัดๆมันปิดลงมาเป็นประตู
お姉さん。
เดิน
これを取るでしょう。お姉さん、お姉さん。
นี่คือตัวยึดบ้านนะ
これを取ると、これ。
แล้วก็สำหรับ
ห้องครัว
คนพี่ไกด์คนนี้นะคะ ก็คือเขาอยู่ที่เนี่ยทำอาหารกินตั้งแต่เมื่อก่อนตอน6 ขวบตั้งแต่6 ขวบเลยค่ะ
まあ、それで、
ห้องครัว
นี่ไงที่
โอเค เป็นเหล็กนะคะ
หนังเกาหลีที่เขาทำ
อันนี้ก็คือจะเป็นเหล็ก
ข้าวทำครัว
ひっくり返しておくと、フライパンになる。
ไฟพอง
チヂミなんか焼くものあるでしょ。
ยักษ์มุโนอ๋อ
うん、それになる。
ก็คือเอาไว้สำหรับย่างค่ะเอาไว้สำหรับย่างได้นะคะแล้วก็ทั้งหมดภาชนะก็คือทำมาจากเหล็ก โอเคนะคะ ทำไม่ได้เขาก็เลยบอกหลังคาก็ทำมาจากหญ้าค่ะ หญ้า เขาบอกว่าทุกปีนะคะทุกปีสำหรับหลังคาจะมีการใส่ทับค่ะวางทับลงไปวางทับลงไปทุกๆปีค่ะไม่ได้เปลี่ยนออกแต่เขาบอกวางทับ
それでこの屋根からはキノコが。
อ๋อ แล้วก็พอเขาวางทับลงไปวางทับลงไปเนี่ยเห็ดมันจะขึ้นค่ะ
ปลูกเห็ดได้อีก
ชื่อว่าเห็ดพันธุ์
고추가소。
โทจูคาโซค่ะ เห็ดโทจูคาโซ
感じで炊くと冬虫夏
มีให้ดูไหม
虫から出てるか。
สำหรับเห็ดเจ้าเห็ดตัวนี้ก็คือเกิดความหมายของพันธุ์ของเห็ดเมื่อกี้โทจูคาโซเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เอาหญ้าค่ะมาวางลงไปแล้วเขาจะเอาหญ้าวางทับลงไปทุกๆปีนะคะแล้วก็มันจะทำปฏิกิริยากันทั้งหมดแล้วก็ทำให้มันเกิดเหมือนกันกับการเป็นการเพาะเชื้อค่ะเพาะเชื้อลงไปทับลงไปเห็ดมันก็เลยขึ้นมาได้อันนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาค่ะ
อ๋อเห็ดฟาง
เนี่ยพวกนี้เป็นหินภูเขาไฟอย่างนั้นตามพื้นดิน
เอาละ ลดไขมันค่ะลดไขมัน เกี่ยวกับท้องค่ะเกี่ยวกับการขับถ่ายการขับถ่ายของสัตว์แล้วก็เกี่ยวกับ
การมาเจเซจู
こにしてるちっちゃい馬。この馬よりちょっとちっちゃい馬です。
เขาบอกว่าถ้าลูกสูงหน่อยลูกที่ศีรษะค่ะแข็งแรง
ลูกมาจะได้หลานชาย
รูปไหล
เขาบอกว่ารูปไหล่ค่ะเงินค่ะเงิน
ได้หลาน
ไหล่ลูกชายหมูค่ะลูกสาวหูค่ะแล้วก็ข้างบนร่างกาย นี่คือลูกตัวเอง หลานไม่เกี่ยว
こっちは右の手が
ตรงหัวใจตรงบริเวณหัวใจ
มันจะ เป็นจุดที่ไปเชื่อมกับสมองค่ะทำให้สมองดีค่ะ
それでこっちは
โอจิ แข็งแรง
ก็เขาบอกว่า อันนี้ค่ะก็คือจะทำให้เหมือนกับมีพลังเข้ามานะคะเพราะมันจะเหมือนกับเป็นเส้นนะคะเป็นเส้นประสาทอะไรประมาณฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
はい、じゃあ行きましょう。
ไป ก็เขาบอกว่าเอาไว้สำหรับจะเป็นไอเนี่ยค่ะ ไอหินตัวเนี้ยค่ะก็คือจะเป็นหินที่เอาไว้สำหรับโม่ข้าวโม่แป้งทำแป้งทำข้าวอะไรต่างๆอันนี้จะเป็นสไตล์ดีไซน์ของชาว
ทำไมหนักคุณเข็นไหว อ๋อดีไซน์ของคุณมา
は私じゃなくて馬。
ก็เขาบอกว่าจะไม่ได้ใช้คนค่ะจะใช้เป็นม้า ยังใช้อยู่ค่ะใช้ได้จริงๆแล้วก็ใช้ม้าในการขับเคลื่อนค่ะ
อันนี้
เลี้ยงเด็ก
เลี้ยงเด็ก
それでこうやる
นะ
เลี้ยงเด็กค่ะ ก็มือหนึ่งก็ปล่อยไป
ตีนก็แขวน
โอเคค่ะไม่ใช่ผ้าค่ะผ้าก็ไม่มีใช้หญ้า
หญ้ารอง
หญ้ารอง
おしっこしたら流れるでしょ。
โอ้โหเขาบอกว่าถ้าเกิดเด็กอึอะค่ะถ้าเด็กอึมันก็จะไหลลงมา
อ๋อ นี่
แล้วก็ถ้าเกิดเด็กอึก็คือแค่คว่ำลงทิ้ง
ความลงทั้งเด็กทั้งอึให้มันอยู่
เด็กเอาขึ้นก่อนสิ
อ๋อ
ร้อนจะได้
แม่เดี๋ยวได้ทำลูกใหม่อ่ะนี่ที่นี่ก็คือจะทำมาจาก มะมิคือเมล็ดอะค่ะพวก
ブルーベリーあるでしょ。
บลูเบอร์รี่
ブルーベリーみたいな。
อ๋อมันจะเหมือนกับบลูเบอร์รี่เหมือนกับเม็ดบลูเบอร์รี่อะค่ะ เม็ดอะค่ะมันจะมี5รส มี5รสชาติใน1เม็ด เขาก็เลยเรียกว่า
งูบีจือแต่ ชาห้ารส
ชา5รสใช่
それで味は甘い。
ไม่หวานค่ะ
辛い。
คาไล่เผ็ดค่ะ
酸っぱい。
ซุปไปเปรี้ยว
しょっぱい。
ชอบไปก็เป็นเค็ม
それで苦い。
นี่ไก่ ขม
เปรี้ยวหวานขมそれでその味が
เดาเลย
เขาบอกว่าทั้ง5รสชาตินี่คือจะออกมาทั้งหมดเลยทั้ง5รสชาติ
だから健康チェックができる。
แล้วก็จะเช็คสุขภาพของเราได้
この人の名前、テジャング。
เทจังกึม
ไม่ใช่ใหญ่ยาวไม่ใช่ตอนนี้ใหญ่ยาวนะคะ มันแปลว่าเทจังกึม ความหมายก็คือแปลว่าคุณหมอใหญ่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็คือมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนน้ำผึ้ง คล้ายๆสไตล์เหมือนน้ำผึ้งอะที่หมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว
それを
น้ำหมัก
入れて
ทัวร์กำลังสาธิต วิธีการกินน้ำปลาเชง กับเนื้อม้า
10倍ぐらい水入れて薄める。